ภิกษุทั้งหลายตอนนี้ข้าปฏิบัติตนอย่างดีที่สุดหากว่ามีไฟไหม้ป่ามันจะเผาผลาญพืชพันธุ์ต้นไม้ที่ขวางทางอยู่เพื่อลุกลามต่อไปยิ่งเผาผลาญเชื้อเพลิงเท่าไหร่เปลวไฟยิ่งร้อนแรงเท่านั้นเชกเช่นเดียวกับการประพฤติที่ไม่ดี มันจะร้อนแรงหากเรายิ่งเติมเชื้อฟืนความโกรธความกังวลความโลภความกลัวมันจะยิ่งร้อนแรงมากขึ้นหากเรายิ่งโหมกระพือใส่มันไฟแห่งความเกลียดชังจะอยู่ไฟแห่งความละโมบจะอยู่หากเรายังคงยึดติด กับเรื่องทางโลกหากคนเราจดจ่อแต่กับการได้มาซึ่งวัตถุยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นเท่านั้นเขาจะไม่มีวันพอเขาจะอยู่ด้วยความหวาดกลัวหากเราตัดความมั่งมีออกซะละ่หากเราตัดสิ่งกีดขวางออกไปได้ละ่ะ เราก็จะไม่ต้องกลัวอนาคตหรือจมปลักอยู่กับอดีตเราจะเป็นคนที่มั่นคงเราจะอยู่กับแต่ละช่วงของชีวิตเราจะตั้งตนอยู่ที่จุดศูนย์กลางไม่เอ็นไปซ้ายขวาเราจะมีแต่ความสุขเราจะไม่อยากได้อยากมี แต่เราจะได้รับความสุขจากโลกใบนี้ท่านท่านเชื่อว่าท่านน่ะเป็นผู้ไม่เชื่ออย่างนั้นมันก็แค่คำพูดพริกแผลงไม่ใช่มันคือกลของจิตใจท่านข้าไมา่ได้ถามเรื่องความเชื่อหรือความไม่เชื่อของข้า ข้าถามว่าหลักการของท่านคืออะไรเมื่อไรก็ตามที่คนเรายึดมั่นกับหลักการในชีวิตของเขาและเมื่อนั้นแล้วเขาก็เจอสูญเสียอิสรภาพ <S <S 2> <S 2> เขาจะกลายเป็นคนที่ยึดติดเขาจะคิดว่าหลักการของเขานั้น ถูกต้องทุกหย่องและความเชื่อของตัวเองนั้นถูกส่วนที่เหลือไม่ใช่เรื่องจริงและเมื่อเราเสียอิสระทางความคิดเราจะยึดติดกับความคิดเดียวมนุษย์เราก็จะยิ่งทุรนทุรายเป็นจุดเริ่มต้นของความ ดิ้นรนและความขัดแยง้งความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งถึงจะเชื่อว่าไม่เชื่อก็ทำให้คนยึดติดความคิดมีพลังมหาศาลและมันจับเราไว้จับไว้อย่างแน่นหนาการยึดติดกับความคิดคืออุปสรรคที่ใหญ่สุดของการเติบโตจิตวิญญาณหากเราติดอยู่ในนั้น ประตูแห่งความรู้อันนิรัน์ก็จะไม่เปิดออกข้าพูดถึงประสบการณ์ของตัวเองหนทางของข้าไม่ใช่หลักการและก็ไม่ใช่ปรัชญ,ญามันคือประสบการณ์ล้วนๆประสบการณ์ของความจริง แต่ถ้ามีคนถือว่าหนทางของท่านคือหลักการล่ะขนทางของข้าคือการเรียนรู้มันไม่สามารถยึดติดหรือยึดเอาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวได้เลยความรู้ของข้าก็เป็นเสมือนเรือลำหนึ่งมีไว้ใช้ข้ามแม่น้ำเพียงครั้งเดียว แต่หลังจากข้ามแล้วเราก็ไม่ต้องแบกเรือเอาไว้บนหัวอีกต่อไปใช่หรือไม่พอข้าได้ฟังอย่างนี้แล้วข้ารู้สึกเหมือนล้มลงตรงแถบเท้าของท่านแต่ว่ายังมีอารมณ์ที่รังข่าไว้อารมณ์มีด้วยกันสามรูปแบบ สุขทุกข์และวางเฉยทั้งสามแบบรวมอยู่ในกายของเราและในจิตของเราอารมณ์ก็เป็นเหมือนดังคลื่นไม่นานเดี๋ยวมันก็จางหายไปเราต้องเห็นความลึก ของอารมณ์เหล่านี้ซะก่อนต้องเข้าใจมันรู้จักมันรู้ว่ามันเกิดมาจากที่ไหนไม่ว่าท่านจะสุขหรือว่าท่านจะเศร้าจงดูจากที่มาของมันเมื่อค้นพบที่มาของมันแล้วท่านจะรู้ว่าแท้จริงแล้วมันว่างเปล่า มันว่างเปล่าเหมือนกับท้องฟ้ามันว่างเปล่าแต่ได้ห่อหุ้มทุกอย่างเอาไว้ข้างในเหมือนกับผ้าชิ้นหนึง่งท่านต้องฝึกฝนเมื่อฝึกฝนแล้วท่านจะค่อยๆพบว่าคลื่นนั้น มันจะหยุดสัว์สูงขึ้นความสงบอันนิรันในตัวของเราก็คือความจิรังท่านจะลงลึกลงไปและพบว่าตัวเองได้เดินทางผิดสิ่งที่เน่าเปื่อยท่านเจอคิดว่ามันทำลายไม่ได้ ความเขาคือรากเหง้าของความชั่วร้ายตอนนี้ข้าแค่พูดถึงการทำสมาธิสมาธิทำให้ความเขาหมดไปความเขาไม่ได้หมดไปโดยความเลื่อมใสโดยการอดอาหารหรือโดยของถวายหรืออย่างอื่น ท่านหลับมานานแล้วสันชัยตื่นเถิดจงตื่นจงระลึกถึงตัวเองโอ้ความงามย่อมถดถอยอัมราปาลีไม่มีอะไรยั่งยืนในชีวิตมันมีแต่จะเพิ่ม ความโศกเศร้าในใจของเรามากยิ่งขึ้นวัตถุอาจจะไม่มีคุณค่าแต่การยึดติดความงามนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เกาะกลุ่มเราไว้มันจะเพิ่มอัตราของเจ้าหล่อเลี้ยงอัตราแต่มันไม่ยั่งยืน เมื่อทำสมาธิเจ้าจะพบว่าเจ้ายึดติดกับสิ่งที่เสื่อมสลายได้แล้วความทุกข์ของเจ้าจะค่อยๆหายไปทีละน้อยแล้วเจ้าจะสัมผัสความสุขที่ไม่อาจถูกพรากด้วยความตายหรือถูกพรากด้วยอายุความงามความน่าเกลียด ใจของเราสร้างสองสิ่งนี้ขึ้นมาเองสิ่งนั้นเกิดจากท่าสี่และขันทั้งห้าเหมือนกับที่จักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้นถ้าเรามองมันด้วยสายตาของศิลปินแล้วทุกสิ่งอาจดูสวยหรือทุกสิ่งอาจดูน่าเกลียดก็ได้ก้อนเมฆสายลมหรือว่าแสงแดด ไม้งามในฤดูใบไม้ร่วงและป่าไผ่ที่น่าหลงไหลทุกอย่างล้วนสวยงามแต่ว่าไม่มีความงามใดที่ชนะใจคนได้เหมือนความงามของสตรีหากชายได้หลงไหลความงามนะั้นเขาย่อมจะต้องออกนอกลู่นอกทางหากเจ้า ลงลึกเข้าไปในจิตสำนึกของตัวเองแล้วสิ่งที่เจ้าได้เห็นจากภายนอกว่าสวยงามนั้นมันจะไม่สามารถดึงดูดเจ้าได้อีกมันจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้อีกงั้นความงามคืออะไรความงามก็คือน,นิรันมันจะไม่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ หัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาไม่เคยจะผูกมัดกับสิ่งใดหัวใจที่มีความสงบและมีความสุขค,คือความจริงอันย่ำหลังแค่ฝึกฝนประตูบานนี้เปิดสำหรับทุกคนขอแค่เจ้าย่างเท้าก้าวแรกออกมา ต่อไปพวกเขาจะไม่บูชาความถูกต้องแต่จะบูชาบุคคลความถูกต้องถูกทำลายลงแล้วผู้คนจะบูชาแต่ปฏิหารดังนั้นหากมีพระรูปใดก็ตาม แสดงปฏิหารใดๆอีกถือว่าไม่ใช่สาวกของจะวิจารค่าเยอะเย้ยค้าว่าร้ายค้าถากถางค่าหรือจะอะไรก็ตามแต่ว่าข้าไม่รู้สึกกรัวทำไมเจ้าต้องโกรธด,ด้วยเราต้องนำพวกเขาสู่ความจริงอันนิรันดร์ แต่ถ้าเหล่าภิกษุเอาแต่แสดงปาฏิหาริย์กันเช่นนี้พวกเขาก็จะออกนอกเส้นทางพ่อข้าไม่ใช่เจ้าชายแล้วข้าเป็นพระและข้าไม่ได้มาลำพังข้ามีเหล่าพระสงฆ์มาพร้อมกับข้าด้วยและข้าต้องขอทานเองเหมือนกับพระสงฆ์ทุกรูปแต่วันนี้มันไม่ใช่ธรรมเนียมของสากยะ ขนาดพูดถูกแต่สำหรับสง์มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติการขอทานคือการฝึกจิตวิญญาณมันสอนให้เราท่อมตนและใจเย็นพระสงฆ์ย่อมไม่แบ่งแยกความรวยหรือจนทุกคนล้วนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะจนหรือว่ารวยเพราะว่าทุกคนล้วนมีความสามารถที่จะเข้าถึงความจริงสูงสุดเมื่อได้รับความรู้และหนทางการไถ่บาปเราไม่ได้ลดค่าตัวเองด้วยการขอทานแต่ว่าคนที่ให้ทานความสามารถของเขาและจิตวิญญาณเขาจะสูงขึ้นนี่นะเป็นแค่การฝึกขั้นกลางเท่านั้น ไม่เพียงแต่ข้าที่จะเชื่อเช่นนั้นได้แต่ทุกคนก็ทำได้เช่นกันแต่คนก็จะคิดว่าเจ้าเป็นขอทานนะสิมีความแตกต่างมหาศาลคนที่เป็นขอทานพยายามหลีกหนีจากหน้าที่ของตัวหมายความว่าเจ้าและพระสงฆ์รวบรวมความเข้มแข็ง และเปิดประตูสู่การไถ่บาปให้แก่ทุกคนใช่แล้วท่านพ่อการขอทานของสงฆ์ได้ทำลายอัตตาที่เราต่างยึดมั่นถือมั่นไว้และอีกเช่นกันสำหรับผู้ให้การให้ทานมันคือทางที่จะหยุดการกระทำบา เมื่อใดก็ตามที่เจ้าเกิดความรู้สึกว่าตัวเจ้านั้นได้ทำบาปลงไป <c oughs> เมื่อนั้น <c oughs> เจ้าก็ได้ย่างเข้าสู่หนทางแห่งการไถ่บาปแล้วดาบของท่านชนะคนทั้งโลกไนดะ้แต่เอาชนะใจของท่านไม่ได้มันจะมีประโยชน์อะไรกันแล้วเจ้าชนะอะไรม้างล่ะข้าจากไปเพื่อลา ไม่ใช่เพื่อฉันนะ